มันก็เลยทำให้เรา ไม่อยากเจอใครเลย หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิต ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากคุยกับใคร สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว ยู เค วันนี้มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า เมียฝรั่งป่วยเป็นโรคซึมเศร้า บางคนคิดว่าโรคซึมเศร้าคือ มันไม่สำคัญหรอก ไม่อันตรายเลย แต่ตามข่าวที่ออกมานะคะ ตามท้องหน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าตามข่าวต่างๆ ก็จะบอกว่า ตายเพราะโรคซึมเศร้า ฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้า มีเหตุอย่างนั้นเพราะโรคซึมเศร้า ฆ่าแม่เพราะโรคซึมเศร้า แต่อยากบอกอย่างหนึ่งว่า อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ คนเป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ คนรอบข้างเขาจะสังเกตเราเอง จากประสบการณ์ของตัวเองก็คือ เริ่มต้นจาก การที่เก็บสะสม เราก็ไม่รู้หรอกเก็บสะสมความเครียดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องเจอเรื่องนั้นเจอปัญหารอบข้างเรื่องนั้นเรื่องนี้มา จนมันมาระเบิดตอนที่ ลูกชายคนเล็กเสียชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้เรา ไม่อยากเจอใครเลย หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิต ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากตื่น คือถ้านึกในใจว่าถ้า หลับไปแล้วไม่ต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้า จะรู้สึกดี ไม่อยากรู้สึกเจ็บป่วย ปวด ไม่อยากรับรู้ ตื่นขึ้นมาจะต้อง มานั่ง เสียใจ มานั่งรับรู้ คือ คือคุณเข้าใจไหมว่าความสูญเสีย มัน มันพูดออกมาระบายเป็นคำพูดออกมาไม่ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือสามี เฝ้าให้กำลังใจ แต่ดิฉันก็ จะไม่หงุดหงิดนะคะ ช่วงนั้นจะไม่หงุดหงิดเลย แต่ว่าจะไม่ค่อยพูด จะอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่กิน ไม่นอน จะอยู่เงียบๆ สามีก็เลยพาไป หาหมอ นะคะ พอพาไปหาหมอก็ หมอก็จะให้ยายาตัวหนึ่งมา คือสามีก็จะเล่าอาการให้ฟัง ให้คุณหมอฟัง แต่ตัวเองก็ยืนยังยืนยันว่าฉันโอเค ฉันสบายดี เพียงแต่ฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากทำอะไร แค่นั้นเอง คุณหมอเขาเขาให้ช้อยมาว่า คุณต้องการที่จะไปพบปะเพื่อนฝูงหรือกลุ่ม กลุ่มคนที่เป็นเป็นโรคแบบเนี้ยด้วยกัน เพื่อที่มันจะมาจอยความคิดเห็นแบ่งเบา คือได้เจอคนอื่นใหม่ๆ แปลกๆใหม่ๆ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยน แชร์ประสบการณ์ว่าเฮ้ยฉันก็เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยฉันก็เป็นอย่างนั้นนะ เพื่อที่จะ ระบายความทุกข์ออกจากตัวนะคะ มันจะช่วยได้แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบ คุยกับใครที่ไม่รู้จักไม่สนิท นะคะ หมอเขาก็เลยจะให้ยามา แล้วสามีก็จะช่วยในการที่ จะพาเราไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เพื่อผ่อนคลายนะคะ ก็เที่ยวในรอบๆรอบๆเมืองนี่แหละไป ดูบนเขามั่งไป พักไปสวนสาธารณะมั่งแล้วแกก็จะซื้อกระต่ายตัวน้อยๆนะคะมาให้เลี้ยง พอหลังจากนั้นมันมันก็หลังจากเวลาด้วย มันก็ช่วยเยียวยา ตัวเองก็จะจะจะไม่หมกหมกตัวอยู่แต่ในห้องละก็จะพยายามออกมา แล้วก็ มีมีเจ้ากระต่ายตัวน้อยเนี่ย เขามามาอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยมีมีคนเนี้ย สามีก็ซื้อคนเนี้ย มาให้อยู่ด้วย ก็ช่วยได้นะคะช่วยได้แล้วเขาก็น่ารักนะคะ ดูสิ ลูกสาวคนนี้เขาก็น่ารักมาก มันก็ทำให้เราดีขึ้น การที่เราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วคนจะหาว่า เป็นโรคเห็นเห็นเรียกร้องความสนใจต้องการให้คนรอบข้างเอาใจซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นอาการป่วยโดยที่ เราไม่รู้ตัวและ คนกลุ่มนี้ จะไม่อยาก ไม่อยากมีชีวิตอยู่คือถ้าคุณถึงขั้นที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อยากตาย นี่เป็นสัญญาณอันตรายนะคะเป็นทรายอย่างหนึ่งที่บอกว่าอันตรายแล้ว แต่ถ้าเราเราโชคดีที่ได้คนรอบข้างได้สามีได้ครอบครัว เอาใจนะคะ แล้วก็ มันจะช่วยผ่อนคลายได้ เราจะไม่จะเขาจะดึงเราออกจากจุดที่ ว่าซะ เขาจะดึงเราออกจากจุดที่ ที่ที่ที่เราเราอยู่วังวนตรงนั้นน่ะ จริงๆแล้วดิฉัน ดิฉันไม่พยายามฆ่าตัวตายนะคะเพราะว่า ดิฉันยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งอยู่ แต่แต่ในสภาพอย่างนั้นก็คือ เพียงแต่คิดว่า ตัวเองไม่อยากมีชีวิตอยู่ ในครั้งแรกที่ที่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าการที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วไปหาหมอ คือคนจะคิดว่าคุณบ้า ไม่ใช่นะคะโรคซึมเศร้ากับการไปพบจิตแพทย์ไปพูดคุยกับหมอกับการเป็นบ้าเนี่ยมันคนละเรื่อง สมัยนี้แล้วเปิดใจได้เลยคือไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเราบ้า คือถ้าเรารู้ตัวว่า เราเราเก็บตัว เราไม่ไม่ไม่อยาก วุ่นยุ่งวุ่นวายกับใครนั่นคือโรคซึมเศร้าแต่ถ้า คุณเป็นโรคซึมเศร้าแล้วอันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะว่าจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไปทำร้ายคนอื่นไปหงุดหงิดใส่คนอื่นอันนั้นดิฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่โรคซึมเศร้า เพราะโรคซึมเศร้าก็คือจะอยู่กับตัวเองอันนี้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ จะอยู่กับตัวเองเท่านั้น จะไม่สนใจใครเลย ถ้าใครกำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่หรือว่า หาทางออกยังไม่ได้ คุณคุณลอง ลองหาวิธีคือ ถ้าอยู่บ้านเฉยๆคุณลองเดินออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าสามีไม่พาไปเราก็เดินออกไปได้ในช่วงที่ สามีไปทำงาน ก็นั่งรถไปในเมืองนะคะไปช้อปปิ้งเดินหรือถ้าไม่ช้อปปิ้งก็ ลองไปเดิน ทานอาหารหรือว่าไป ในเมืองไปเดินเล่นดูของดูนู่นดูนี่ ถ้าเราไม่รู้จักใครแล้วไปไปไม่เป็นนะคะถ้าในกรณีที่อยู่ต่างประเทศ เราก็สามารถเดินรอบๆบ้านบริเวณบ้านเราก็ได้นะคะ ว่าบ้านเรามีอะไรมีใครมั่ง หรือไม่ก็ หาเจ้าตัวน้อยเนี่ย นะคะ มาอยู่เป็นเพื่อน แล้วมันจะช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าหมอเขาก็บอกอยู่ว่าพวกสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะหมาแมวหรือกระต่ายหรืออะไรก็ช่าง เขาจะช่วยบำบัดเราได้ เป็นไรคะลูก เขาจะช่วยบำบัด บำบัดเราได้ เขาจะช่วยเรานะคะ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจ ให้หลายๆคน ที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ตอนนี้ ขอให้คุณผ่านพ้นมันไปได้ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยในการที่เป็นโรคซึมเศร้า คุณเชื่อไหมว่าไม่ว่าจะผ่านมาหลายปีกี่ปีแล้วก็ช่างดิฉันก็ยังกินคุณหมอก็ยังให้ดิฉัน กินยา น่าจะเป็นยาคลายเครียดหรืออะไรนี่แหละแต่เป็นยา แก้โรคซึมเศร้านะคะคลายน่าจะคลายเครียดแหละมันช่วยได้ คือ ดิฉันก็คงก็ยังไม่หายขาดนะคะแล้วโชคดีที่ดิฉันได้ออกไปทำงานบ้างไปเจออะไรใหม่ๆบ้างไม่ต้องมาหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเดิมๆแต่ว่า ถ้าดิฉันเจอคลิปเก่าๆหรือรูปภาพของลูกชาย ที่เสียไป ถ้าถ้าถ้าวันไหน นั่งคิดถึงเขาดิฉันก็จะซึมทั้งวันนะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยซึมซึมคือคือเรายังไม่หายขาด แต่ว่า เวลามันก็จะช่วยได้ ดีขึ้นจากจุดจุดแรกวันแรกช่วงแรกๆที่เป็นเลยช่วงนั้นก็คือ คุณเชื่อไหมว่าไม่อยากตื่นนอนนอนอยู่บนเตียง ไม่อยากกินอะไรไม่อยากไปไหนไม่อยากคุยกับใคร จะปิดห้องล็อกห้องไว้เลยจนสามีต้องเอากรเอาทุกอย่าง เอ่อออกจาก จากห้องนอนเลยนะคะเขาเขากลัวเราฆ่าตัวตาย แต่เราเรายังไม่อยากฆ่าตัวตาย คือถ้าถามว่าตอนนั้นอยากตายไหม ก็ดีนะคะมีความรู้สึกว่าเออตายก็ดีคงจะสบายไม่อยากลุกขึ้นมาเจ็บปวดนะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วลูกเร็ว สวัสดีค่ะ